Raindrops keep falling on my head. And just like the guy who beat me to before his bed, nothing seemed to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did be some talking to the sun.
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านราชธานีอโศกนะคะ วันนี้เราก็จะมาศึกษาดูงานค่ะ รอบรอบแบบสวยมากค่ะ มีบักหุงมะละกอดอกไม้สีและต้นกกต้นตาลค่ะ
อ่าคนอื่นที่ไม่ใช่ให้ให้ยืนเป็นหน่อๆแบบนี้ค่ะ เราจะขอบคุณพี่ๆแล้วก็ลาพี่ๆเขานะอ่าเด็กๆพร้อมกันอ่าพี่พี่กล้วยพี่พี่กล้วยบอก
อ่าเด็กๆเตรียมตัวทำความเคารพ ฟังหนูหน้าพี่กล้วย
อันนี้ต้องยกให้พี่กล้วย
ไม่ขี่แล้วไม่ทำ
ชื่นชมใจ เจริญธรรม ขอบคุณค่ะ ค่ะขอค่ะขออนุญาตคุณแม่ครูกับคุณแม่ครู
Are you going? Let me come. Wait a minute. เดี๋ยวหนูหกสิบหนูมา รออยู่หนูได้ไหม รออยู่หนู
อยู่รอ
อยู่ อยู่รอหนูได้ไหม
ตื่นตื่นตื่น อย่าเฝ้าไร
ที่ไหน
อย่าขี้ข้าน้ำ
ไม่คุ้นเลย สดชื่นมากเลย ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เคยพบเคยเจอ มันบ้านใครกันน่ะศีล ลองไปสังเกตกันดูไหม ไปสิ
แต่แต่แล้วมันเป็น ใส่กล้วย ขออนุญาตชิมค่ะ ชิมค่ะชิม ชิมชิมมันเป็นงาม่อนนะคะแต่ว่างาม่อนนี้ คือเขาเขาไม่ได้คั่วนะ เพราะว่า เขาบอกว่าสดนี่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเอาไปทิ้งลงพื้นมันก็จะงอกเป็นต้นงางาให้กินเลยชิม
ทิ้งขยะเกะกะเกะกะทิ้งขยะ
อย่า
อย่า
หนึ่งสองสาม
อย่าทิ้งขยะเกะกะเกะกะ อย่าทิ้งขยะเกะกะกันถนน มือพี่อย่าทำสุกสน มือพี่อย่าทำสุกสนทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะทิ้งกลางถนนเกะกะเกะกะ